สบายดีทุกคน นี่แม่บ้านเพิ่นเฮ็ดแกงหน่อไม้ แกงเปรอะ นี่พี่น้อง ใส่ใบยานาง ใส่เห็ด แซ่บๆ พี่น้อง เอาส่ำนี้แหละ ตอนเพิ่นแกงบ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย ออกไปข้างนอก มาก็พอดีแล้ว เอาไปพ้อกันในโต๊ะทุกคน แซ่บๆ สวัสดีครับ สำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนกับช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บคือเก่าพี่น้อง มา มา มื้อนี้มากับแม่บ้านอีกแล้วทุกคน
สบายดี มากินข้าวแลงนำกันเด้อ แม่บ้านแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้
มา มาพี่น้อง นี่กับข้าวกับน้ำยามแลงพี่น้องเอ้ย นี่แกงเปรอะพี่น้องเอ้ย หน่อไม้แบบเป็นแหนงอ่ะ มาทุบ บ่ต้องฝาน ทุบ แล้วก็แกงพี่น้อง ใส่เห็ด ใส่ใบยานาง ใส่ปลาร้า นี่ผักกับก็สิมีใบหมากรินไม้ทุกคน ใบหมากรินไม้เผา อันนี้ก็หมากรินไม้เผาคือกัน อันนี้ผักขะแยงทุกคน อันนี้ต้นอ่อนทานตะวัน มากับนำพี่น้อง กับแตงโม อันนี้แจ่วปลาแดก มา มาพี่น้อง บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง ก่อนสิลงมือก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหน่อยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทอง มา มา บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง นี่ ขาดบ่ได้ข้าวเหนียวทุกคน มา มา แซ่บๆ กัน แกงหน่อไม้ แกงเปรอะมื้อนี้ ฝีมือแม่บ้าน มันเป็นแหนงมันพี่น้อง แม่บ้านเพิ่นอยาก ไปซื้อแหนงหน่อไม้มา แกงเปรอะ ทุบเอา แจ่วปลาแดกทุกคน
ใบมันยอดๆ นะ นี่นะ นี่ กินไหม
อันนี้ใบหมากรินไม้เผา ใบอ่อนเผาแซ่บนะ หอมทุกคน แหนง ต้นอ่อนทานตะวันต้นนี้ ครับ แกงฮ้อนๆ ทุกคน มา มา ซดนำกันทุกคนเลย แกงฮ้อนๆ ใส่เห็ด ใส่ใบยานาง ใส่ข้าวเบือ โอ้ ทำไมมันคักอีหลีพี่น้อง บ่ได้กินโดนละ แกงหน่อไม้ แกงแบบเหนียวๆ ใส่พริกนำ มีใผเคยกินบ่นี่ ใบหมากลิ้นฟ้า ມາ ມາທຸກຄົນ. ຜັກຂະແຍງ ຫອມໆ. ອັນນີ້ໝາກລິນຟ້າ. ຊຸບເປີເລີຍທຸກຄົນ. ຮ້ອນ. ຕົ້ນອ່ອນທານຕາວັນກໍກອບໆ. ແກງພໍກິນທຸກຄົນ ບໍ່ໄດ້ແກງຫຼາຍເດ້ ແກງເອາະເຍາະພໍກິນ. ໄດ້ເຕີບຢູ່ ຖ້ວຍມັນໃຫຍ່ທຸກຄົນ. ໜຽວຄັກ ມາພີ່ນ້ອງ. ແຈ່ວ ພີ່ນ້ອງເພິ່ນບໍ່ເຫັນ ແຈ່ວປາແດກພິກສົດ.
ໂອ້ ເອົາໄປສັ່ນວ່າ
ແນວມັກນັ້ນນະ. ບໍ່ທັນໃຈ ກັດເອົາ. ແກງເປີທຸກຄົນນະ.
แหนงหน่อไม้ แจ่วปลาแดกก็แซ่บๆ มีแต่แนวแซ่บ เข้ากันอำลำทุกคนเลย ต้นอ่อนทานตะวัน กรอบคัก แกงใหม่ๆ ฮ้อน กินตอนมันฮ้อนน่ะแซ่บ บ่ได้กินโดนเติบ แกงหน่อไม้นี่ โดนๆ กินเทื่อหนึ่งก็แซ่บเลยทุกคน แต่ละเทื่อมันจะฝานเอา แต่ชุดนี้ทุบเปอะเอา ทุบ
มีเมนูหยังนำเสนอ ขຽວຫວານເພິ່ນບໍ່ມັກກິນປານໃດ ຂຽວຫວານເຂົ້າຈ້າວ ແຕ່ວ່າພໍ່ບ້ານບໍ່ປານໃດ ກິນບໍ່ເບິດ. ວ່າຈະກິນມາກິນ ໜຶ້ງປາ ຕຳແຈ່ວ ລາບເນື້ອດີ
ໜໍ່ໄມ້ ທຸບເປີ
ລາບເນື້ອ
ກິນໝູກ່ອນ ລອງເບິ່ງຫວານຢູ່ບໍ່? ຫວານຢູ່ເວີຍ.
ພີ່ນ້ອງ ນີ້ ສອງຍອດເພື່ອພີ່ເພື່ອນ້ອງ แกงหน่อไม้ แกงเปรอะแหนงหน่อไม้ โอ้ คักอีหลีพี่น้อง ຈັ່ງຊີ້ທຸກຄົນ แซ่บ ພີ່ນ້ອງ อิ่มหนำสำราญมื้อนี้ โอ้ แกงหน่อไม้ แกงเปรอะ แกงไอ้แหนงหน่อไม้พี่น้อง แซ่บคักอีหลี ฝีมือแม่บ้าน อิ่มหนำสำราญพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ ถ้ามักก็ฝากช่วยกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหน่อยเด้อ สิ่งที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งและแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะทุกคน เอ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ สองคนเฮาก็สิขอตัวลาเพียงเท่านี้แหละ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ สำบายดี